แกงเห็ดเผาะ ชามแรกของปีนี้นะคะ ได้กินสักทีนะคะ ขอบคุณน้องพิมพ์นะคะ ช่องฟ้าพิมพ์กินแซ่บค่ะ ซื้อเห็ดเผาะกับหน่อไม้มาฝากป้าเล็กนะคะ ชามแรก อร่อยมาก สมกับอยาก ตลาดสูงเนินอะ ไปทีไรไม่เคยเจอสักทีนะคะ วันนี้มาไกลมาจากกรุงเทพนะคะ เสียงแตกเป็นไงล่ะคะ ขอกินเห็ดเผาะแบบเน้นๆเลยค่ะ อร่อยมาก คิดถึงตอนเด็กๆ โอ้ <laughs> เสียงคอ อร่อยมาก หน่อไม้ก็อร่อยมากๆนะคะ ป้าเล็กยังแกงไม่หมดนะ แอบแบ่งไว้ แกงใส่ผักหวาน แต่วันนี้แกงใส่หน่อไม้กับบวบค่ะ รอบต่อไปก็จะได้อีกหนึ่งถ้วยนะคะ แกงใส่ผักหวาน อร่อยมากค่ะ เห็ดเผาะเน้นๆ อร่อยมาก แพงกว่าทุเรียนนะคะ <laughs> แล้วก็หาซื้อยากกว่าทุเรียน เมนูนี้นะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ อร่อยจริงๆ อยากให้คนเอามาฝากได้กินด้วยจังเลย อร่อยมากๆ อยู่สูงเนินไม่มีจริงๆนะคะป้าเล็กออกไปตลาดไม่เคยเจอสักครั้งเลย เลยได้เห็ดฟางมาแกงแทนเมื่อวันก่อนอยากกินมาก หน่อไม้ก็สดแล้วก็อ่อนดีมากๆ โอ้โห เสียงท้องร้อง บอกได้คำเดียวว่าไม่ผิดหวัง ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด อ่อนอร่อยมากๆค่ะ ป้าเล็กซื้อหน่อไม้มาวันคลิปไหนก็ไม่รู้ หน่อไม้แบบว่าแข็ง เจอหน่อไม้แก่เข้าไป แบบซื้อที่เขาต้มใส่ย่านางแล้วอะเราก็มองไม่ออกอันไหนแก่อันไหนอ่อน ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าอร่อยขนาดไหน ฟ้องด้วยภาพค่ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ มันแตกในปากอร่อยมาก ไม่มีคำบรรยายจริงๆ เสียดาย อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องพิมพ์ ช่องฟ้าพิมพ์กินแซ่บค่ะ ขอบคุณที่หอบหน่อไม้กับเห็ดเผาะ แล้วก็ยังมีขนมจีน แล้วก็แคบหมูอีกนะคะ ที่เอามาฝากป้าเล็ก ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวแคบหมูจะกินมื้อต่อไปนะคะ กินกับส้มตำเนาะ สำหรับวันนี้ขอจัดแบบเห็ดเผาะกับหน่อไม้แบบล้วนๆก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะ